มาค่ะ วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวร้อนๆ นะคะ เส้นเล็ก เส้นเล็กหมูน้ำตก นี่ใส่หมูอ่ะ ของโปรดเลย น้ำตกคือแบบข้นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เจ้านี้ในตำนานเลย ตั้งแต่สมัยแบบ 5-6 ขวบอะ กินอะ กินมายาวนานมากเลยนะร้านนี้ อร่อย ตอนนั้นน่าจะถ้วยละ 3 บาท แล้วก็มา 5 บาทนี่แหละ ตอนนี้ถ้วยละ 30 ละ 40 พิเศษ 40 นะคะ อันนี้ 40 บาท ทุกคนดู หมดนี่ 40 บาท ใส่หมูก่อน กรอบๆ น้ำตกข้นขนาด ใส่หมู ของโปรด ใส่หมู เปื่อยๆ พิเศษ 40 ธรรมดา 30 แต่ก่อน 3 บาท 5 บาทก็ไม่ค่อยจะได้กินนะ นานๆ จะได้กินนะก๋วยเตี๋ยว ให้อย่างหลาย 40 บาท ก๋วยเตี๋ยวบ้านนางัว แต่ก่อนก็อยู่บ้านนางัวนะ ทางไปน้ำตกตาดขามน่ะ ร้านเจ๊ปานนะคะ มักใส่ค่ะ น้ำตกข้นๆ ข้นถึกใจขนาดเลย ลูกชิ้นให้เยอะมาก เป็นเนื้อหมู ไส้หมู ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ กระเทียมเจียวกากหมู ฝนตกริน แซ่บ อร่อยไม่เปลี่ยนเลย ร้านในตำนาน